มาเอาไอ้เกลือลงหม้อเนาะจ้ะส่วนผสมเฮามื้อนี้เฮาบ่ได้ใส่หยังเนาะค่ะพอเฮาต้มออกเฮาก็จะไปล้างคือเก่าใส่เกลือเพื่อบ่ให้คาวเนาะจ้ะใส่ไป2ช้อนมาใส่เกลือเนาะจ้ะใส่เกลือลงหม้อนิดหน่อย บัดนี้เฮาก็สิมาใส่ รากผักชี กับรากตังสายเนาะจ้ะ2อย่างเพื่อบ่ให้คาวแล้วก็จะมี ไอ้ ใบเตยหอมนะจ๊ะใส่ลงไป อาจจะให้ ออกน้ำออกกลิ่น ให้หม้อเดือดจักหน่อยเนาะจ้ะค่อยจะเอาเล้ง ลงใส่เนาะค่ะ อันนี้ก็ให้ รอน้ำเดือด เครื่องแกงเฮาออกไอ้รากผักชีรากอันนี้เฮาออกแล้วจ้ะมันหอมแล้วเฮาก็สิใส่เล้งลงไป ใส่เล้งลงไปเนาะจ้ะ ค่อยๆใส่ เติมลงไป หัวน้ำสิท่วมบ่เฮาค่อยมาเติมมาทีหลังเนาะจ้ะเพราะว่า เฮาแค่ต้มอันนี้เฮาบ่ได้เอาน้ำตัวนี้เนาะจ้ะ โอ้ยแบบ ซวงๆเลย นะ โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องมีแต่เนื้อ เล้งบ่าวเล็ก ขออนุญาตยกขึ้นมาเบิดเลย ตอนน้อยตอนใหญ่ก็มีแต่เนื้อเนาะจ้ะ จัดให้บ่าวเล็กจุกๆเลย ในหม้อนี่3 กิโลเลยพี่น้อง
โอ้คือบ่ให้บ่นั่น
ในหม้อนี่3 กิโล เจ๊พี่มาโซลีกันของเลยมาก
เขาอยากให้เปื่อยไวๆครับใส่น้ำแข็งนะครับผมเป็นสูตรนะครับ ใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ ต้มเนื้อต้มหนังต้มทุกอย่างนะครับ อยากให้เปื่อยเร็วๆใส่น้ำแข็งลงไปเพราะหม้อเดือดๆนะครับใส่ตอนหม้อเดือดๆหม้อเดือดๆแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปให้ตัดร้อนนะครับผม แป๊บเดียวก็เปื่อย
จ้ะ
อันนี้เราจะมาช้อนฟองกันนะครับ
อันนี้คาวเราไม่เอามันเป็นน้ำข้าวออกมา
เพราะว่าต้มได้สักพักนะครับผมเราก็จะช้อนฟองออก ค่อยช้อนไปเรื่อยๆนะครับช้อนไปเรื่อยๆ จนจะบ่มีฟองนะครับ
ขึ้นมาเขาก็ เอาออก ขอรับ
พอน้ำเดือดแล้วนะครับผม น้ำเดือดแล้วเราก็จะมาใส่เล้งลงไปนะครับ ก็จะใส่เล้งลงไปนะครับบัดนี้ น้ำเดือดน้ำร้อนนะครับ ใส่ลงไปเลย หลายคักนะครับผม กลิ่นหอมนะครับ หอมน้ำซุปเลยนะครับ
ขอชิม
อันนี้น้ำซุปก็กินได้แล้วนะครับ ถือว่าเป็นการปรุงรสเสร็จสิ้นนะครับผม พอเปื่อยแล้วเราก็จะมากินกันนะครับบัดนี้ นัวเลิกบ่ นัวแซ่บบ่
แซ่บ
เราก็ถ้าเปื่อยนะครับ แล้วเราก็จะมากินกันนะครับ
เอาเป็นคือเมนู คือมื้อวานก็เป็นต้มมาม่าซื่อๆ ก็โอเค ตอนมื้อวานก็โอเคเลยค่ะว่า